ยังบ่มีหยังขึ้นมาครับ
ตอนนี้ 15 วิแล้ว มันดีเลย์หรือเปล่า ขึ้นบ่
บ่ เดี๋ยวนะครับ ลองดู มันขึ้นมาครับ
ชัดบ่
ชัด
ชัดหลายบ่
อ๋อ ผมปรับเป็นอันนี้ ผมลองปรับเป็น 7 ก็ชัดได้นะครับ ตามคุณภาพกล้อง ที่ว่าตอนมันเห็นบ่ชัดผมบ่ได้ปรับ อันนี้ก็ปรับเป็นคุณภาพตามอันนี้
แล้วมันใส่จั่งใดวะ
นี่นะครับ
ใส่โลโก้ ใส่หยังได้จั่งใดวะ
ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวเราลองส่ง
ลิงก์ปุ๊บก็ แล้วผมกด
ขึ้นบ่
ไม่ครับ กดลิงก์ปุ๊บก็เข้ามาเลยครับ
เด้ ในยูทูบเลยติ
แม่นครับ
เดี๋ยว ได้ละซั่น
ครับ โอเค ผ่านไปเลย
เรียนว่าไม่ไทยเลยไอ้ปะ